สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้ตามคำเรียกร้องอีกแล้วนะครับผม ตามคำเรียกร้องเก่งมากเลยเรา เอฟ ซี ประมาณหมื่นล้านคน <laughs> วันนี้นะครับผมตังเมจะมาทำคลิปชะอำของดูมันดิที่ทุกคนเรียกร้องและรอคอยมาแสนนานนะจ๊ะ วันนี้นะครับผมสิ่งที่ตังเมอยากจะมาดูที่สุดนั่นก็คือความนุ่นนิวเนาะความแบบโซแซมความแบบเฮ้ยซาลาเปาเฮ้ยอย่างเงี้ยอยากมาดูว่าความนุ่นนิวจะเป็นประมาณไหนนะครับผมเพราะว่าได้ข่าวว่านุ่นนิวก็น่ารักมากเลยคลิปนี้เนาะโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่านุ่นนิวจะเป็นยังไงเจ้าแซมเจ้าแซมไปดูกัน
เฮียจะเกาะเรา
ผมก็จะเกาะเฮียเหมือนเดิม
ใครไม่เข้าใจเขินอะไร ไม่ได้เขิน มองหน้ามองตาม
ตอนนั้นก็ชิโอ้โอ้ยติวเตอร์โลนะว่าไม่ได้ติวเตอร์โลอยู่นะ
สวัสดีครับ นี่ครับผมเราก็จากดูมันเด็กนะครับผม
จิม
เพราะว่าเราถ้าเราดูมันดิเดี๋ยวกลัวเสียทำทำเสีย
เอาจิมอ่ะยิ้ม
ใช่เพราะว่าพี่
ชื่อของรุ่นพี่มา
พี่เขาทำมาดี
ทำมาดีจริงครับผมอ่ะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ชะอำนะครับ
จูมันเด็ก
เรามาท่องเที่ยวกันเนาะแล้วทีนี้เราก็จะกลับกรุงเทพแล้ว แต่ว่าเรารู้สึกว่าแบบเอออยากหาอะไรทำด้วยกันอีกนิดนึงก็เลยมาอยู่กันที่คาเฟ่
กระดุมหายไปไหนแวะมาดู
ค่ายนี้เขาไม่ ติดกระดุมกันหรอก
Away by a Day นะครับผม แต่ว่าขออนุญาตถอดแมสก่อนได้ไหมครับผม
<coughs>
ตอนนี้รู้สึก
รู้สึกร้อน
พูดไม่ค่อยชัดเลยครับผมเพราะปกติเป็นคนพูดชัดอยู่แล้ว
รู้สึกอึดอัด
ไม่เหมือนเดิมเลยอะพูดเหมือนเดิมเลยถอดแล้วก็เหมือนเดิมเลย
เอามาทำไมอ่ะ
อยู่ฝั่งใครดี
อ๋อ โอเคครับแล้ว
โอ้ยยิ้มนางขาวจังเลย
ที่นี่คือมีอะไรบ้างครับน้องนิว
ข้างหลังไหมครับ รู้ไหมว่าเขาคืออะไร
คืออะไรครับ
ผมรู้ว่ารู้ มันคือเครื่องบินเครื่องบิน
ครับครับ
ดูยังไงเป็นเครื่องบินเนี่ย
ไม่ไม่นิวนิวนิวต้องเข้าใจนิวถามถามยิมไงเครื่องบิน
ทำไมขาวกว่าจังเลยวะ
เครื่องบิน
มันคือรถนอนครับอ๋ออ่ะเดี๋ยวให้นิวพาเดินนะครับ
ยิ้มคือดูขาวขาวเนาะ โอ้ยนิว
แต่ว่าเนี่ย พี่เจมส์กลับก่อนพี่เจมส์ไม่อยู่
เหงาอะไรพี่คุยในโทรศัพท์กันแล้ว
อ่า
อ๋อ
เจมลืมของเยอะมากครับทุกคนแล้วผมก็ต้องเอากลับทั้งแหวนทั้งรองเท้าเดี๋ยวเอาไปให้น้อง
เขาก็ดูแลกันดีนะ
เอ้าแต่เราก็
เป็นเรื่องปกติหรือเปล่า
แต่
อะไรพี่เนท
อะไรเอ้ายังอยู่เนี่ย
เอา
เดี๋ยวนิวก็ไปเดินหาคนนู้นแล้ว
เกลียดจังเลยอ่ะ
คนไหนครับ
เฮียเฮียเนาะ
นี่ครับ
เฮียอยู่นู่นแพนกล้องไปด้วยนะครับ
ผมไปหาเฮียนะครับ
ไปด้วยกันเลยครับ
ใครสั่งอะไรอย่าลืมจ่ายเงินด้วยงงมากว่าเขาเก็บเฮียคนเดียว เราเล่นเราเล่นเราเล่นพี่ออฟอยู่ไหนพี่อ๋อพี่ออฟตากล้อง
อยู่อยู่นี่
อ๋อ
พี่ว่ามันจะก็
เมื่อกี้ผมด่าไปแล้ว
ยังไงเนี่ยดูมันเด็กเขาบอกเขาไม่กล้าใช้คำว่าดูมันดิเลยเพราะเขากลัวทำเสียชื่อเสียงเพราะว่าดูมันดิก็ทำไปดีมากใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่จริง <laughs> เขาไม่อยากใช้ชื่อดูมันดิเขาอยากใช้ชื่อดูมันเด็กห้องน้ำมานี่คือเดินอ้อมมาไม่รู้ว่าทำอะไรกัน
ต่อ
ใช่ทำอะไรครับวันนี้มันทำอะไรเอ่ย
อย่างที่บอกต้นคลิปนะครับว่ามาครั้งนี้จริงๆแบบแค่มาเกาะ เกาะเฮียมาเที่ยวเพราะว่าเฮียทำงานใช่ครับ
เกาะ ครั้งนี้มาเกาะเฮียเที่ยวใช่ไหมแต่ครั้งต่อไปอ่ะไม่ใช่แค่วันนี้นะต่อไปอ่ะเฮียจะเกาะเรา
ผมก็จะเกาะเฮียเหมือนเดิม เหมือน
ได้ได้ได้ซึ่งเมื่อกี้ก็คือจ่ายไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยนี่โอ้ยอยากได้ตุ้มแบบนิวอ่ะ
ใช่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียเลี้ยงเองแต่เดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยวเฮียไปเก็บพี่ออฟทีหลัง
พี่ออฟ
ถือว่าเลี้ยงไหม
พี่ออฟพี่ออฟ
อ๋อถือว่าไม่เลี้ยงเดี๋ยวเราก็จะถ่ายรูปเล่นกันเมื่อกี้สั่งรามยอนไปสองครับผมแล้วก็น้ำตก
ใช่
ลำยอน
คอหมูย่างไปหนึ่งแล้วก็ยำ
เฮียคาเฟ่เฮียหิวปะเนี่ย
เดี๋ยว ทำไมไม่มี
เดี๋ยวสั่งได้เราเก็บ
ทำไมความโอ๊ย
ก็พลิกไปพลิกมาเห็นเห็นเป็นอาหารคาวไง
อุ๊ยติวเตอร์น่ารักอ่ะ
อ๋อ
ก็เลยหิว ก็เลยถามนี่ถามติวเตอร์
เดี๋ยวเราไปกินร้านอาหารกันหลังจากนี้
เอ้า เราไม่บอกผมไงแต่สั่งไปแล้วแล้วก็จ่ายเงินไปเรียบร้อย ก็ถือเป็นออเดิร์ฟ
ผมสั่งชาไทยแล้วครับนี่
ใช่ตอนนี้
รอ
ตอนนี้ชาไทยที่ทำเสร็จประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วครับผมตอนนี้ก็คือละลาย
ละลายหมดแล้วนะฮะ
ใช่ เพราะว่า
นิวน่ารักอ่ะ
ถ่ายคลิปกันอยู่ไม่มาหยิบสักที
อย่างที่บอกไปตอนแรกครับว่าที่เรามาเนี่ยชื่อ Away by a Day ใช่ไหมครับ แต่ว่า Away by a Day เนี่ยจะเป็นชื่อของสำหรับคนที่พักรถนอนด้านนู้นนะครับ
อ่าอ่า
แต่ว่าถ้าเป็นคาเฟ่ที่นี่เนี่ยเขาจะชื่อทำเลคาเฟ่ใช่ไหม
โอ
ใช่ทำเลคาเฟ่แอนด์บาร์นะ
้
สั่งอะไรได้บ้าง
สำหรับเมนูนะครับก็สั่งอะไรได้บ้างนี่ครับ
มีเยอะมากครับ มีเยอะมาก
มีเครื่องดื่มอย่างที่เห็นนะครับมี
ใช่มีเครื่องดื่มอาหารคาวหลายอย่างมาก
แล้วก็ coffee มี snack ด้วยนี่ส่วนใหญ่อาหารเขาจะเป็นอาหารเกาหลีนะครับ
ๆเนี่ยไม่ให้สั่งได้ไงมันน่ากินขนาดเนี้ย
โอ้ยอยากกิ น
เฮียหิวแล้วครับ เฮียไปถ่ายรูปก่อนครับ
อยากกินลำยอนพิบิมบับ
โอ้ยเขาเขาจับแก้มกันด้วยอ่ะ
เดี๋ยวผมเรียกคนอื่นมายกแทนก่อน
ถ่ายรูปก่อน
เอ้ยดูแบบ
น้ำละลายแล้วเอาน้ำ
ดูแบบเป็นเจ้าเด็กน้อยเนาะดูแบบเป็นแบบ
เอาน้ำก่อนใช่ไหมพี่
ได้พี่ได้
เฮ้ยตรงนี้ดีจัง
ยิ้มขาวมากเลยดูดิ
เราจะถ่ายรูปตรงไหนถ่ายคู่ไหมล่ะถ่ายคู่ไหมล่ะ
ต้องแดดเวอร์
ยิมยิมไม่ร้อนใส่เสื้อแบบฮูดแล้วแบบเสื้อแขนยาวขนาดเนี้ย
ชอบ ชอบเวอร์ชันรีมิก
เป็นคน
ยิมบอกว่าอยู่เกาหลีมานานพี่
ใช่
อยู่โคเรียมานานแล้วก็บอกว่า
โอ้จริงเหรอ
เออแต่คงไม่ใช่เกาหลีแล้วตอนนี้
ติวเตอร์หล่อนะติวเตอร์หล่อนะ อ้ายเขามองหน้ากันด้วยแหละ ทำไมนุ่นนิวเหลือตัวเท่านั้นอ่ะลูก
อ้าว ทำไมอ่ะ
ทำไมอะทำไมอ่ะ
มองไม่ได้เหรอครับ
ใส่
มองได้แต่อย่าชอบ
แต่ไอ้ยาชอบ
เพลงนี้ผมรู้จัก
สงสารเลยอ่ะ
ครูเขาไม่มา
เหงาอ่ะ
เย็นแล้วครับ
ดูเหงาอ่ะแม่
เนี่ยถ่ายรูป ดีอยู่ครับผมแต่ลมแรงผมอาจจะเสียทรงได้ทำให้ผมปลิวง่ายนะครับ
แก ใช่ครับผมผมปลิวง่ายมาก
เรารู้สึก เออ ผมเราจะเสยไปด้วย
มันจะเสยไปหมดเลยครับ
ใช่ให้เปิดเหม่งรับทรัพย์ไง น่ารักน่ารักเปิดเหม่งรับทรัพย์
ไม่น่ารักครับผมเลย
ในคลิปแรกที่ทำ คิว แอนด์ เอ อะบอกว่าตัวเองน่ารักอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่น่ารักแล้วตอนนี้ไม่น่ารักแล้วครับ
น่ารักเป็นบางวัน
โอ้ ยน่ารัก อุ้ยเดี๋ยวฉันว่าฉันต้องไปดูคลิป
ขำมาก
คิว แอนด์ เอแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ขำไงว่า
ใครอยากให้ดูคลิป คิวแอนด์เอคอมเมนต์เข้ามาเยอะนะครับ
น้องจะตอบว่า ผมน่ารักอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เป็นคนไม่ค่อยมั่นใจไม่ไม่มั่นไม่มั่น
ไม่มั่นใจแต่วันนั้น คิว แอนด์ เอ นี่คือแบบว่า
วันนั้นวันนั้นมั่นไง
<laughs>
ไม่ได้มีลม
น้องน่ารัก
เป็นยังไงบ้างครับติวเตอร์
กำลังตอนนี้กำลังถ่ายรูปให้
ติวเตอร์หล่อนะ
ทำไมไม่ถ่ายให้เอง
ติวเตอร์หล่อ
นั่นสิเนาะ เขาต้องถ่ายคู่กันเขาต้องถ่ายให้กันป่ะครับ
<laughs>
เราเล่นแกล้งน้องแกล้งน้องน้องนิ่งมาก
แล้วเสียดายไม่ไม่ตื่นเหรอ
ฮะเนี่ยเดี๋ยวไปปลุกน้องเขา
และนี่นะครับก็คือเด็กปั้นผมเอง
ตอนนี้ พี่ยิมก็เป็นคนดูแลติวเตอร์
เป็นพี่เหรอ
ไม่อายุเท่ากันแล้วแต่ว่า เพิ่งเอามาปั้นให้อยู่ในรุ่นเด็กนะฮะ
อะไรเนี่ย
ก็ค่อยๆซึมซับบรรยากาศต่างๆแล้ววันนี้เป็นยังไงบ้าง
เขาเล่นอะไรกันอ่ะ
สนุกที่ได้มาเที่ยวกับแบบพวกพี่ๆเพื่อนๆ
ติวเตอร์นางหล่อเนาะ
และตอนนี้ก็ถึง
นางหล่ออยู่นะ
คลิปสุดท้ายของวันนี้แล้วที่เรา
มีคลิปเดียว
เอามีคลิปเดียว
<laughs>
เอา แล้วตอนนี้เราก็ ถึงช่วงเวลาตอนเย็นๆแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะส่งให้พี่ออฟแอบไปเสิร์ฟ สองคนนู้น
เออ ดูดิ
ที่กำลังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันอยู่ รับบทต่อไปคือพี่ออฟ
และวันนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของพวกเรา
คลิปสุดท้ายของวันนี้แล้วที่เรา
มีคลิปเดียว
เอาคลิปเดียว
น้องน้องเขินกล้อง
บอกมีแค่คลิปเดียว
อ่าบอกแล้วน้องผมฮะ
มันคือทายาทเลยล่ะ
ไม่ใช่ทายาทผม
มันใช่
ยิมไม่ใช่ทายาทผม
วิวกันทายาทสิ
คนละโลกกัน
โอ้
จริงเหรอ
นี่แนโนอะไรนะยูริ เนี่ยยูริเนี่ยแนโน
อุ้ยอุลตร้าแมนตาสีเหลือง
อุ้ยอุ้ยเซเลอร์มูน
ได้ทั้งคู่โอเค
รู้สึกไงฮะ
รู้สึกว่า อะไรกันนะสองคนนี้
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมเพิ่งตื่นจากการนอนหลับพักผ่อนจำศีลมา
เป็น
เป็นเวลาระยะเวลาประมาณสองชั่วโมง
ชื่อนางเขียนนี้
ถึงไหมครับ
เป็นยังไงนอนในรถแบบคาราวานไหมดีไหม
รวยแค่ไหนใช้แว่นตากุชชี่อ่ะ
นอนในรถเหรอก็บรรยากาศดีมากพี่ข้างรอบๆเป็นรถบ้านหมดเลยแต่รถที่เรานอนไม่ใช่รถบ้านนะ
อ่ะแว่นตานี้กุชชี่นะเนี่ย รวยเวอร์
นอนรถตู้
รถพี่ดีดานอนรถ
ตอนนี้นะครับก็มาแล้วที่เฮียสั่งเมื่อกี้ครับ
ใช่
มันคืออะไรนะครับเฮีย
รามยอนเขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นเกาะเชจูใช่ก็มีอาหารเกาหลีเราก็เลยต้องลอง
รามยอน เดี๋ยวต้องลองดู
ถึงจะไม่มีเจตนาที่จะสั่ง แต่ก็อยากกินนะครับผมมาสามสองหนึ่ง
<laughs>
หุย
โอ้มัสกิโต
น่ากิน
โอ้ยน่ากินอ่ะ ความหม้อเนาะหุยซื้อหม้อมาติดบ้านดีไหมแล้วก็เออหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะ โอ้ยนุ่นนิวหน้าดีมากเลยอ่ะหนู
ตอนนี้พวกเราสามคนก็มาแอบถ่ายรูปนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคาเฟ่เนี้ยคือติดทะเลจริงๆเนาะแล้วแบบลมเย็นๆอย่างเช่นอ่ะติวเตอร์ยิมที่เอาพามาคาเฟ่นะครับแต่ว่าลงมาถ่ายที่ทะเลครับผมไม่ถ่ายกับคาเฟ่
อยาก มาแอบทำไมต้องแอบด้วย
แล้วนิวอ่ะ
<laughs>
นิวเหรอ นั่นดิ นิวก็อ่ะไม่รู้เหรอเมื่อกี้เห็นกินข้าวกับพี่ซีไงไม่ก็คือคือวันพี่ซีเขามาทำงานก็เลยเหมือนกับอยากพาน้องๆมาด้วยแล้วที่สำคัญคือพี่ซีเขาอยากรู้จักน้องนิวมากขึ้นเพราะเหมือนกับเห็นแบบปลื้มๆน้องแต่แบบตอนถ่ายโปรไฟล์แล้วก็เลยแบบเออให้โอกาสเขาไปคุยแล้วได้รู้จักกันเพราะเหมือนกับเป็นซีรีส์ด้วยเรื่องแรกที่คู่กันก็แบบน่ารักเนาะ
ปื้มปื้มน้อง
อืม
เออ
แล้วเจมอ่ะ
ไม่ยุ่งไม่ยุ่งเนอะ
อ้า
ไม่ได้ยุ่งเลยไม่ได้ยุ่งเลย
ไม่ยุ่ง เนี่ยคู่เราอ่ะติวเตอร์อ่ะ
ติวเตอร์บอกไป
อะไรเราก็ อยู่ด้วยกันสองวันแล้ว ไม่ขอขอพูดหน่อยตอนนั้น
เออ
กินข้าวอยู่ตอนเย็นยิมอ่ะเหมือนกับเดินมาหาเน็ตมาหามาหาเน็ตใช่ไหมคะที่เน็ตบอกเน็ตยิมไปหาติวเตอร์ติวเตอร์บอกว่าไม่หาเน็ตก็ไปหาพี่ออฟอีกไปหาเขินอะไรไม่เข้าใจเขินอะไร
ไม่ได้เขินกันดิ
มองหน้ามองตาม
อ้า อ้าน้องเขิน
ให้มองไม่ได้ให้หลบตา
น้องเขิน
อ๋อลืมไปครับผมที่เขาไม่ได้ไม่ได้ไม่กล้าสบตานะครับแบบแพง
อ่า
แบบ
ใช่
ต้องเป็นคนที่แบบเออแบบเขาเรียกอะไรหยิ่งทะนงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเล่นตัวนิดนึงเขาว่าเจมส์ได้ว่าเขาว่าเจมส์ได้ว่าง่าย ว่าเจมส์ว่าเจมส์เหรอ
ว้า
เราอ่ะ
ใช่ผมไม่ง่ายครับแต่ว่าเขามาเองเขามาเอง
ว้า
เจมส์ไม่ได้ไปก่อนเราบุกเลยสายตาเรานี่แบบ
วแล้วขยิบตาคืออะไร
ที่จะฆ่าอ่ะแบบจะกินแล้วอ่ะ
ก็ใส่ ทำไม ใช่เหรอ
เออ เออมันจะโดนฟาด
ตอนนี้นะครับผมผมก็ทิ้งเลขมาอยู่คนเดียวนะครับ
จะโดนฟาดสักครั้ง
เพราะอะไร เพราะว่านอนแล้วเพิ่งตื่นอะไม่ใช่แล้ว เพราะว่าคนอื่นครับผมมัวแต่ถ่ายรูปกันมัวแต่กินขนมกินข้าวกันเนี่ย
นางหลับ หน้าก็เพิ่งตื่น
ไหนขอแอบยิงเลยนะฮะ นี่เลยนะ คุณซอนอโอเคอะเดี๋ยวเล่าภาพบรรยากาศให้ฟัง ตอนนี้คือคุณติวเตอร์ คุณยิมและคุณเน็ตกำลังแบบถ่ายภาพกัน ซึ่งทุกคนก็มากินแล้วก็มาถ่ายรูปกันนะครับ แต่สำหรับผม ผมเป็นสายแบบชอบดื่มด่ำกับบรรยากาศแล้วฮะเวลามาถึงทะเลก็จะเดินไปสุด
ไอ้ยา ยาสุ
ชื่นใช่ฮะ
เออ
ครับผมเมื่อกี้เกิดเหตุขัดข้องนิดนึงครับ แบตกล้องหมดนะครับผม ตอนนี้เราก็ย้ายมาเป็นกล้องมือถือแทนนะครับ ก็อยากจะบอกเลยว่าที่นี่ก็คือชะอำนะครับ ใครที่อยากมาที่นี่สามารถ search Google ได้เลยนะครับ search ว่า Away by a Day นะครับผม
ชะอำ
เพราะว่าพวกเราก็ search มาเหมือนกัน
Away day
search ดูแบบที่ไหนสวยๆครับเราก็ตามมา แล้วก็สวยจริงๆครับผม
เอาก็ชะอำจะให้เสิร์ฟว่าหัวหินไง
ซึ่งที่นี่ไม่ได้เป็นแค่คาเฟ่นะครับ นี่ มีรถบ้านนะครับทุกคน
แต่อุ้ยแต่หน้าไปเนาะชะอำไกลไหมอ่ะ
ซึ่งแบบนัดอะยังไม่เคยได้นอนแบบ
ก็ติดหัวหิน
อะไรที่มันเป็นรถบ้านอย่างเงี้ย
เอาละ
แล้วก็อยากมี feel ที่แบบมานอนมา
ประจวบไงแม่
camping อย่างนี้
Make a day อะไรนะ
รู้สึกว่าแบบคราวหน้าอยากจะชวนพี่ๆคนอื่นมาด้วยรอบนี้บอกว่านัดไม่ชวนนะ
ลืม Away a day
จริงๆปกตินัดชวนตลอดเลย แต่คุณแม็กอะคุณไม่ยอมมา จะให้ผมงอนไหมครับ แล้วคุณบอกพี่ๆทุกคนว่าไม่ชวน
ปากนางน่ารักดี
อย่างนี้ถ้าเกิดคราวหน้าผมชวนคุณคุณต้องมานะครับ ไม่งั้นผมงอนนะครับ เดี๋ยวเราไปหาป๊าป๊าซีกับน้องนิวกันนะครับผมแล้วเราจะไปปิด
มาม่านิวล่ะมาดู อ๋อไอ
ครับผม ถ้าใครอยากมาที่นี่ต้องพิมพ์ Google ว่าอะไรครับ
ใครอยากมาที่นี่โอ้โหมาสดอีกแล้วใครอยากมาที่นี่นะฮะ search Google นะฮะว่าอเวชะอำ
Away อ่า
อ่า
เป็นไงครับคลิปนี้ฮะ
Away by a day
คุณสองคนรู้จักกันมากขึ้นหรือยังครับ คุณป๊าป๊าซีและคุณนุนิวฮะสาแก่ใจไหมครับ คุณเฮีย
ทำไมนัทพูดอย่างนั้นล่ะลูก
ใครสอนพูดจาอย่างนี้มาเนี่ย อยู่อยู่หลังกล้องเลย ไม่ยังยังไม่ดีเพราะว่าทริปหน้าเดี๋ยว
แม่แดงมากเลย
ลากดูมันเด็กมาอีก
ยังไม่ดีเพราะอยากหาโอกาสไปเที่ยวกับน้องนิวอีกใช่ไหมครับ
ใช่เดี๋ยวจะไปทำที่แยกนัดกันแล้ว รู้รู้ทัน
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
สดมาก
เฮ้ยจบแล้วเหรอ
กดไลค์กด subscribe ครับผม
จบแล้วเหรอ
กด subscribe ไม่พอแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊ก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 ด้วยนะครับผม
จริงเหรอเลื่อนมามาดิ
ยังไงนะเอาใหม่ดิหนึ่ง
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊ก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 ด้วยนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดคลิปใหม่แล้วคุณไม่ได้กดกระดิ่งไว้นะครับผม
ยัง <laughs> คิง คิงคิงอะไรเนี่ย
คุณจะไม่ได้รับการแจ้งเตือนนะครับ ดังนั้น
ทำไมคุณซีคุณ
ด้วยความได้ตัดเสียงออกไปเยอะเสียงไม่ค่อยมีเพราะเสียงลมน่าจะเข้า
ยืนนิ่งๆก็ได้ เดี๋ยวพี่ปุ๊บปิ๊บกันมา
Energy กำลังมาคนเพิ่งตื่น
อ๋อโอเค
แล้วก็เพิ่งไปรับลมทะเลแบบชิลๆไปสูดอากาศมาดีๆด้วยก็
เพิ่งตื่นแหละ
มี energy ฮะ
อ่า ไปไปชวนคนอื่นมากินไปอันนี้คือ
ก็คืออยากอยู่สองคน
ถ่ายรูปเขาถ่ายรูปกันนานมากสองคน
มีความอยากอยู่กันสองคน
เดี๋ยวไปชวนครับผมแต่ว่าเราปิดคลิปกันตรงนี้ก่อนไหม
โอเคครับผม
ครับผมก็ทางนั้นก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับผม ไม่ได้มีแค่ YouTube นะครับซีรีส์ก็มีนะครับผมซีรีส์กำลังจะถ่ายทำนะครับชื่อซีรีส์ว่านิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนะครับผม
นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ
ได้ครับฝากด้วยนะครับผม
ฝากด้วยครับป๊าป๊าผมแล้วก็
อันนี้อันนี้คือดีจริงๆอ่ะเพิ่งตื่นจริง
ใช่ฮะซึ่งเรื่องนี้ป๊าป๊าผมแล้วก็เพื่อนผมเป็นเอ่อเป็นพระเอกแล้วก็
เพื่อนกันเหรอ
ก็
ทำไม
ครับเป็นคู่รักโอเคครับ
<laughs> คุณหลัก
คลิปนี้น่าจะเต็มอิ่มกันแล้วนะฮะ
ใช่เมื่อไหร่จะ
ก็
<laughs> มันดีดอะไรจริงอะ
เมื่อไหร่จะไป
ไปไหน
ปิดคลิปแล้ว
ปิดตรงนี้แหละ
เอาไม่ไม่ไปสักทีเราเล่นเราเล่นเราเล่น
อ๋ออ๋อเนี่ยฮะสาแก่ใจเขาแล้วจริงๆครับผม
ไม่ชอบคนนี้เลยสากใจเลยเนาะดูเป็นผู้ใหญ่ที่แบบ
นี่มี <laughs> มีอะไร
แบบสากใจอ่ะ ครับผมฝากด้วยนะครับผมก็อย่าลืมติดตามนะครับผมก็ให้นิวปิดจบอีกทีแล้วกันว่าฝากด้วยนะครับนิ่งเฮียเดอะซีรีส์
ฮะ
ปิดจบสงครามก็เล่นไหนๆก็เดินมาละ
มาเร็วๆกันขนาดนี้แล้ว
นางคงคิดถึงเจมส์เนาะ
ตอนนี้เรากำลังจะปิดคลิปนะครับผมทุกคน
ไม่มีคนให้เกาะแกะ
ไปถ่ายรูปเป็นไงบ้าง ไปนานอยู่นะ
ยิ้มพันรูปครับ
ยิ่งพัน
จากที่ปิดคลิปไปแล้วสองรอบเดี๋ยวเราจะมาปิดแบบน่ารักน่ารักอีกรอบหนึ่งนะ
อ่า
ต้องน่ารักด้วยเหรอครับ ซึ่งคนที่น่ารักที่สุดเป็นไม่ได้พี่เนทเอง
อะไรมันนางดีดอะไรอ่ะ
จริงเหรอเพิ่งรู้
อยู่เฉยๆก็น่ารักอะครับ
เพิ่งรู้
เอ้ยติวเตอร์น่ารัก
เอ้มา
ยิ้มปิดปิดจบดิ อ๋อยิ้มไม่เท่าไหร่อ่ะติวเตอร์ปิดจบดีกว่า
เอาไปพร้อมกันพร้อมกันมา
อ่ะพร้อมกัน
อะไรอะ
นี่แหละครับปิดจบแล้วครับผมฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ
ก็คือจบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปตะลุยคาเฟ่ลับริมชะอำอะไรวะเนี่ย คือสวยนะทุกคนความรถบ้านอะมันทำให้เรารู้สึกอยากเปลี่ยนที่นอน เราทำให้เรารู้สึกแบบว่า จากที่เราได้เคยนอนในสบายๆที่กว้างๆอะเราอยากนอนที่แคบๆ <laughs> อยากนอนที่แบบเฮ้ยอยากรู้ว่าถ้าการนอนในรถมันจะเป็นประมาณไหนอย่างเงี้ยเออมันก็น่าสนใจเหมือนกันนะพูดถึงอะ ต้องหาเวลาว่างไปสักวันแล้วครับผมก็อ่าสถานที่พักเข้าได้นะ <laughs> โอเคครับผมก็จบไปแล้วครับเป็นยังไงบ้างตอนนี้ตอเมก็ได้มาทำตามความเรียกร้องทุกคนแล้ว ก็ได้เห็นนุ่นนิวในเวอร์ชันที่แบบตลาดตลาดได้เห็นติวเตอร์ได้เห็นยิ้มได้เห็นเน็ตเสียดายเนาะเจไม่มาเนาะเสียดายเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรเราคาดหวังว่าในอนาคตเขาจะมาเรื่อยๆนะตอเมบอกเลยว่าเขาอาจจะมาอีกเรื่อยๆนะครับผมโอเคครับผมสุดท้ายนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมตอเมก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะโอเคครับผมใครมีอะไรคอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆนะครับผมฝากคลิปอะไรอยากให้ react อะไรคอมเมนต์เข้ามาเยอะนะครับวันนี้ตาเมต้องขอตัวลาไปกันแล้ว บ๊ายบาย